The Legend of Futian ตอนที่ 1805 การตั้งกฎ หลังจากที่ตงหวงมหาราชรวมดินแดนศักดิ์สิทธิ์เข้าด้วยกันก็มีความสงบสุขในแผ่นดิน ตอนนี้ความบาดหมางเกิดขึ้นอีกครั้งในอาณาจักรดั้งเดิมมันก็เพียงพอแล้วที่จะบังคับให้เจ้าหญิงตงหวงมาที่โลกเบื้องล่างเป็นการส่วนตัวเพื่อฟื้นฟูระเบียบทุกคนรู้ว่าเป็นเพราะผู้รับผิดชอบไม่ต้องการให้อาณาจักรดั้งเดิมตกอยู่ในความวุ่นวายไม่รู้จบอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเรื่องคืนความสงบเรียบร้อยไม่ใช่เรื่องง่ายจักรพรรดิตงหวงสามารถแต่งตั้งผู้ปกครองในแต่ละอาณาจักรได้โดยตรงแต่นี่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นที่นิยมซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้คนและอาณาเขตจำนวนมากไม่พอใจ ยิ่งไปกว่านั้นการทำเช่นนั้นถือได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎบางอย่างที่คงอยู่ในโลกแห่งการฝึกฝน ท้ายที่สุดในโลกของการฝึกฝนที่ไร้ความปราณีแม้ว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะแต่งตั้งใครสักคนให้จัดการหากพลังของบุคคลนั้นไม่เพียงพอที่จะโน้มน้าวผู้อื่นมันจะเป็นสาเหตุใหญ่ที่น่าเป็นห่วง เจ้าหญิงมาที่โลกเบื้องล่างด้วยตนเองมันต้องเป็นเพราะเจ้าหญิงไม่อยากเห็นอาณาจักรดั้งเดิมถูกทำลาย โลกแห่งการฝึกฝนดำเนินการตามกฎของมันเองเมื่อเปิดเส้นทางสู่อาณาจักรสกัดสิตอนาคตอของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แม้ว่ากองกำลังเดียวกันทั้งหมดจะได้รับอนุญาตให้อยู่ในการควบคุมของอาณาจักรทั้ง9หากความแข็งแกร่งของพวกเขายังไม่เพียงพระราชสำนักลึกลับก็ยังมีโอกาสที่จะแซงหน้าพวกเขาได้ ในเวลานี้มีคนยืนขึ้นและพูดและผู้พูดคือหนึ่งในกองกำลังจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นหัวหอกในการทำสงครามกับพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มันคือตระกูลมู่จากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทรงพลังอย่างมาก ดังนั้นหากเจ้าหญิงต้องการสร้างระเบียบขึ้นใหม่ข้าขอแนะนำให้ปฏิบัติตามกฎธรรมชาติของโลกแห่งการฝึกฝนและให้ผู้ที่มีความสามารถในการฝึกฝนในอาณาจักรดั้งเดิมด้วยวิธีนี้อาณาจักรดั้งเดิมจะมีเสถียรภาพมากขึ้นและจะเติบโตแข็งแกร่งยิ่งขึ้นในอนาคต ข้าก็เห็นด้วยผู้ฝึกตนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทชูกล่าว เราก็เห็นด้วยกองกำลังอื่นจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็แสดงความคิดเห็นเช่นกัน ในแง่ของความแข็งแกร่งโดยรวมกองกำลังระดับสูงของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จะเอาชนะกองกำลังระดับสูงของอาณาจักรระหว่างเปล่าได้อย่างไม่ต้องสงสัยบรรดาผู้ที่มายังโลกเบื้องล่างเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทั้งหมด ดังนั้นเท่าที่กองกำลังเหล่านี้จากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์มีความกังวลพวกเขาหวังว่าจะใช้ความแข็งแกร่งของพวกเขาเพื่อตัดสินว่าอาณาจักรทั้ง9ควรเป็นของใคร องค์หญิงตงหวงฟังอย่างเงียบๆเธอมองไปที่ผู้ฝึกตนที่พูดและเข้าใจอย่างชัดเจน เมื่อเส้นทางสู่ดินแดนดั้งเดิมเปิดออกกองกำลังเหล่านี้จะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปโดยง่าย แม้ว่าอาณาจักรดั้งเดิมจะเสื่อมโทรมไปนานแล้วแต่ที่นี่คือต้นกำเนิดของโลกมันเป็นอาณาจักรปฐมภูมิจุดเริ่มต้นของเส้นทางสวรรค์ ทุกสิ่งในโลกมีกฎการทำงานเป็นของตัวเองดินแดนดั้งเดิมในฐานะจุดเริ่มต้นของเส้นทางแห่งสวรรค์ไม่ว่าตอนนี้จะรักร่างเพียงใดการดำรงอยู่ของมันเองแสดงถึงบางสิ่งที่มากกว่านั้น แล้วคนอื่นๆล่ะเจ้าหญิงตงหวงมองดูกองกำลังจากอาณาจักรดั้งเดิมและถาม ผู้แอถูกกินโดยผู้แข็งแกร่งและความแข็งแกร่งเป็นสิ่งที่มีค่าเสมอในโลกแห่งการฝึกฝนแม้ว่าเธอจะไม่เข้าไปยุ่งแต่ทุกอย่างในอาณาจักรระหว่างเปล่าก็พัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน ในที่สุดใครก็ตามที่แข็งแกร่งที่สุดจะควบคุมบทสนทนาของอาณาจักรทั้งเก้านี้เป็นกฎของทุกสิ่งและเธอจะไม่เป็นคนทำลายมันก่อน วันนี้เจ้าถูกเรียกตัวมาเพื่อสร้างระเบียบยินดีต้อนรับความคิดเห็นใดๆเจ้าหญิงตงหวงกล่าวต่อ ข้าไม่เห็นด้วยกับคนอื่นๆเย่ฟู่เทียนกล่าวองค์หญิงตงหวงก้มศีรษะลงขณะที่สายตาของเธอตกลงมาที่เย่ฟู่เทียนและถามว่าเหตุผลของเจ้าคืออะไร อำนาจสูงสุดของเขตศักดิ์สิทธิ์ในโลกตอนบนนั้นพัฒนามายาวนานกว่ามากดังนั้นแน่นอนว่าพวกมันแข็งแกร่งกว่าพลังในอาณาจักรดั้งเดิม หากการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความแข็งแกร่งก็ไม่มีเหตุผลใดที่ทุกอย่างควรเกิดขึ้นแบบที่มันทำจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ปกครองทั้งโลกดังนั้นพระราชวังจึงแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ โดยธรรมชาติตามไตรกะของฝ่ายตรงข้ามพระราชวังว่างเปล่าได้รับมอบหมายให้จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ดูแลอาณาจักรดั้งเดิมดังนั้นกองกำลังทั้งหมดในอาณาจักรดั้งเดิมเพียงแค่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของพระราชวังว่างเปล่าเย่ฟู่เทียนกล่าวถึงเจ้าหญิงตงหวง จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มีงานยุ่งมากพการปกครองอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เขาจะมีเวลาดูแลทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอาณาจักรดั้งเดิมได้อย่างไรไกทรงตอบอย่างเย็นชา เจ้าพูดถูกอำนาจสูงสุดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้รับการจัดตั้งขึ้นนอกอาณาจักรดั้งเดิมมาเป็นเวลานับไม่ถ้วนจะมีสักกี่คนที่ใช้เวลาของพวกเขาในอาณาจักรดั้งเดิมเพื่อฝึกฝนเย่ฟู่เทียนตอบอย่างไม่ใส่ใจ ถ้าเป็นกรณีนี้จะไปยุ่งกับการทำสงครามทำไมสิ่งที่เจ้าต้องทำคือลงมายังโลกเบื้องล่างด้วยพลังทั้งหมดของเจ้าและประกาศในอาณาจักรดั้งเดิม ข้าแน่ใจว่ามันจะดึงดูดความสนใจของผู้ฝึกตนจำนวนนับไม่ถ้วนหากกองกำลังใดในเขตศักดิ์สิทธิ์ทำเช่นนี้แม้แต่สำนักอนาสวรรค์ก็ยังเต็มใจที่จะยอมอยู่ใต้การควบคุมของมัน ถูกต้องกองกำลังที่มาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในอาณาจักรและไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในอาณาจักรดั้งเดิมการกล่าวว่าจุดประสงค์ของพวกเขาคือการทำให้อาณาจักรดั้งเดิมแข็งแกร่งขึ้นนั้นเป็นเพียงข้ออ้างสำหรับการบุกรุกของพวกเขา ในความเป็นจริงเป้าหมายของพวกเขาคือการเข้าควบคุมอาณาจักรดั้งเดิมเพื่อจุดประสงค์ของตนเองด้วยวิธีนี้พวกเขาสามารถได้รับประโยชน์สูงสุดด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุดเมื่อพวกเขาสามารถควบคุมอาณาจักรดั้งเดิมแล้วบุคคลชั้นนำเหล่านั้นที่มายังโลกเบื้องล่างอาจจะจากไปทันที จักรพรรดิไทซวนยังกล่าวเสริมอีกว่าตัวอย่างเช่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทจูต้องการจะจับมือกับสำนักอนาสวรรค์สักครั้งเป็นที่ชัดเจนว่าอาณาเขตต่างประเทศเหล่านี้ไม่ได้สนใจนักฝึกฝนจากอาณาจักรดั้งเดิมอย่างเต็มที่มากนักไม่ว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ตาม ข้าวด้วยว่าหากมีกองกำลังจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มใจจะย้ายมาที่นี่เพื่อสั่งสอนและฝึกฝนก็ไม่จำเป็นต้องมีการสู้รบพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ยินดีให้ความช่วยเหลือในความพยายามในการฝึกฝนเจ้าวังแห่งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์กล่าว ดังนั้นเจ้าหมายความว่ากองกำลังจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรเข้าไปยุ่งในดินแดนดั้งเดิมองค์หญิงตงหวงมองไปที่เย่ฟู่เทียนและถามเขา พวกเขาสามารถเย่ฟู่เทียนกล่าวว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากพวกเขาต้องการตั้งตนอยู่ในอาณาจักรดั้งเดิมเพื่อสั่งสอนและฝึกฝนอย่างแท้จริงผู้ฝึกตนจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จึงเต็มใจที่จะมาช่วยอาณาจักรดั้งเดิมต่อต้านการรุกรานของกองทัพแห่งความมืดค่า ขอเสนอว่าภายในระยะเวลาหนึ่งพวกเขาควรอยู่และปกป้องอาณาจักรดั้งเดิมเป็นของตนเองเช่นเดียวกับผู้ฝึกฝนที่อยู่ในอาณาจักรดั้งเดิมมันจะไม่เกิดขึ้นหากพวกเขาเพียงแค่ควบคุมแล้วจากไป องค์หญิงตงหวงพยักหน้าเมื่อได้ยินสิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดและตอบว่านี่เป็นข้อเสนอแนะที่ดีท่านมีข้อเสนอแนะอื่นใดอีกหรือไม่ เมื่อพระองค์ทรงรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวกันทรงมีความหวังว่าโลกสามารถฝึกฝนให้สงบสุขได้สำนักเทียนเฉินได้ฝึกฝนในอาณาจักรดั้งเดิมตามพระประสงค์ของมหาจักรพรรดิเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อีกในวันนี้ อย่างไรก็ตามไม่ว่าอาณาจักรดั้งเดิมจะพัฒนาไปอย่างไรมันจะแข็งแกร่งขึ้นในท้ายที่สุดเราหวังเพียงว่าเมื่อกองกำลังเริ่มการต่อสู้เพื่อควบคุมอาณาจักรดั้งเดิมทุกคนสามารถยับยั้งตัวเองได้บ้างเพื่อไม่ให้กลุ่มอื่นถูกกำจัดโดยสมบูรณ์ มันโหดร้ายและไร้ความหมายและขัดกับพระประสงค์ของมหาจักรพรรดิผู้อาวุโสของสำนักเทียนเซินกล่าว บุคคลนั้นคือหัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินและหัวหน้าตระกูลของตระกูลเจียนด้วยครั้งหนึ่งเขาได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิตงหวงให้นำกลุ่มของเขาอพยพจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ไปยังอาณาจักรดั้งเดิม หลายปีที่ผ่านมาเขาขยันหมั่นเพียรในฝึกฝนจนกระทั่งเขาได้เห็นการมาถึงของเจ้าหญิงตงหวงความคิดอื่นก็เริ่มปรากฏขึ้นในใจของเขา ตระกูลเจียนได้ฝึกฝนในอาณาจักรดั้งเดิมมาหลายปีแล้วพวกเราเป็นหนี้บุญคุณกันมากเจ้าหญิงตงหวงกล่าวขณะมองดูหัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉิน เป็นเกียรติที่ได้รับใช้พระองค์หัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินกล่าว เจ้าหญิงตงหวงพยักหน้ามีข้อเสนอแนะอื่นๆอีกไหม ผู้คนต่างกระซิบกระซาบกันเองอันที่จริงสิ่งที่คนเหล่านี้พูดก่อนหน้านี้ได้รวมเอาความคิดส่วนใหญ่ของพวกเขาไว้แล้ว ในกรณีนี้ตามคำแนะนำของเจ้าทั้งหมดลำดับของอาณาจักรดั้งเดิมในอนาคตจะเป็นดังนี้เจ้าหญิงตงหวงกล่าวต่อก้าวไปข้างหน้าข้าจะไม่ห้ามกองกำลังใดๆจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการต่อสู้เพื่อควบคุมที่นี่ อย่างไรก็ตามความพยายามดังกล่าวจะต้องรายงานไปยังพระราชวังว่างเปล่าหลังจากนั้นแต่ละฝ่ายจะต้องตกลงกันว่าจะส่งผู้ฝึกตนไปสู้เมื่อใดนักสู้เสียชีวิตโดยอัตโนมัติผู้ชนะจะควบคุมดินแดนที่พวกเขาต่อสู้แต่จะไม่ฆ่าผู้อื่นที่ไม่ได้เข้าร่วมในการรบ นอกจากนี้ทุกคนที่มาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่เข้าร่วมในสงครามจะต้องปกป้องอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเป็นเวลา10 ปีพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปภายใน10 ปีนี้ ทุกคนประหลาดใจเล็กน้อยกับความเร็วที่เจ้าหญิงตงหวงตัดสินใจเธอนำความคิดเห็นของทุกคนมาพิจารณาอย่างรวดเร็วและสร้างคำสั่งขึ้นใหม่อย่างรวดเร็วจนน่าประหลาดใจทีเดียว อย่างไรก็ตามมันค่อนข้างสมบูรณ์แบบดังนั้นการต่อสู้จึงเป็นไปตามกฎข้อบังคับเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายอย่างสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่นในการต่อสู้ครั้งก่อนหากกองกำลังเช่นอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์ต้องการทำสงครามกับพระราชวังศักดิ์สิทธิ์พวกเขาต้องรายงานตัวที่พระราชวังว่างเปล่าก่อนจากนั้นจึงแจ้งพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นแต่ละฝ่ายจะกำหนดผู้ฝึกฝนให้เข้าร่วมการต่อสู้โดยไม่คำนึงถึงชีวิตหรือความตายแต่ผู้ที่ไม่เข้าร่วมจะไม่ได้รับผลกระทบ กองกำลังจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันไม่ให้พวกเขาต่อสู้เพื่อโอกาสที่จะชนะ แต่สมมติฐานก็คือสำหรับผู้ที่มาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์การเข้าร่วมในสงครามหมายความว่าพวกเขาเต็มใจที่จะปกป้องอาณาจักรดั้งเดิมภายใน10 ปีพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเขตแดน ด้วยวิธีนี้กองกำลังจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จะถูกจำกัดอย่างมากมิฉะนั้นกองกำลังระดับสูงสุดจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จะส่งกำลังเสริมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปยังอาณาจักรดั้งเดิมจนถึงจุดที่ผู้ที่อยู่ในอาณาจักรดั้งเดิมจะไม่สามารถป้องกันตนเองได้ ในสถานการณ์นั้นใช้เวลาไม่นานสำหรับพวกเขาที่จะกลายเป็นเรือของอาณาเขตชั้นนำในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับอาณาจักรสุริยะ อาจกล่าวได้ว่าลำดับที่ก่อตั้งโดยเจ้าหญิงตงหวงค่อนข้างได้เปรียบกับผู้ที่อยู่ในอาณาจักรดั้งเดิม เจ้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่องค์หญิงตงหวงถามผู้ฝึกตนทุกคนที่อยู่ที่นั่น ฝูงชนเงียบกฎดังกล่าวยากที่จะหักล้างเพราะมันสมเหตุสมผลมาก และมันก็เป็นไปไม่ได้ที่กองกำลังในอาณาจักรดั้งเดิมจะปฏิเสธที่จะยอมรับการจัดวางบนพื้นฐานที่พวกมันอ่อนแอว่าถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเขาก็ไม่คู่ควรที่จะรักษาอำนาจการบังคับบัญชาของอาณาจักรไว้ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบัน เจ้าหญิงเป็นคนรอบคอบจริงๆหัวหน้าสำนักเทียนเฉินกล่าวเสียงดังหลายคนมีสีหน้าประหลาดใจหัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินเป็นตัวละครที่ไม่ธรรมดาแต่วันนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเต็มไปด้วยขเยินยอ อย่างไรก็ตามหัวหน้าของอาณาเขตชั้นนำหลายแห่งรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับต้นกำเนิดของตระกูลเจียนดังนั้นพวกเขาจึงไม่แปลกใจเลย พวกเขาเป็นกองกำลังที่ส่งตรงจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ The Legend of Futian ตอนที่ 1806 ความพยายามอย่างรอบคอบ เจ้าหญิงตงหวงได้ตัดสินใจแล้วและได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าสำนักเทียนเฉินไม่มีอะไรมากสำหรับคนอื่นที่จะคัดค้าน แม้ว่าเจ้าหญิงจะยังอายุน้อยแต่ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของจักรพรรดิตงหวงไม่มีอาณาเขตจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์คนไหนกล้าไม่เห็นด้วยกับเธอ ที่สำคัญกว่านั้นกฎที่เจ้าหญิงตงหวงกำหนดนั้นมีความสมดุลดังนั้นจึงไม่มีอะไรจะคัดค้านจริงๆกฎดังกล่าวไม่เพียงแต่ขัดแย้งกับกฎของโลกแห่งการฝึกฝนเท่านั้นแต่ยังสามารถรักษาความสงบเรียบร้อยของอาณาจักรทั้ง9ได้ไม่มีการฆ่าโดยไม่จำเป็นใดๆตามมานำไปสู่การล่มสลายของระเบียบและการทำลายล้างกองกำลังและผู้ฝึกตนอื่นๆอีกมากมายอย่างสมบูรณ์ ในเมื่อเจ้าไม่คัดค้านก็ตัดสินแล้วในอนาคตใครก็ตามที่ฝ่าฝืนคำสั่งของเก้าอาณาจักรจะต้องเสี่ยงภัยด้วยตัวเองน้ำเสียงขององค์หญิงตงหวงชัดเจนแต่เย็นชาและคำพูดของนางก็เต็มไปด้วยอำนาจ ตอนนี้ผู้ฝึกฝนทุกคนต่างก็หมกมุ่นอยู่กับความคิดของตัวเองด้วยเหตุนี้จึงเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะทำสิ่งที่พวกเขาพอใจเหมือนเมื่อก่อน เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆไม่ได้พูดอะไรพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายไม่นานมานี้และพวกเขาออกมาจากผู้แพ้ด้วยข้อเสียอย่างใหญ่หลวงพวกเขาไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงและไม่อยู่ในฐานะที่จะตั้งคำถามกับกฎเหล่านี้พวกเขาจะไม่มีการแก้แค้นในตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะได้รับโอกาส ดังนั้นดูเหมือนว่าพวกเขาสามารถต่อสู้กับคนอื่นๆที่อยู่ในขอบเขตของกฎเหล่านี้เท่านั้น นอกจากนี้พวกเขารู้ว่ามันเป็นข้อได้เปรียบที่กองกำลังของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ถูกจำกัดในลักษณะนี้ท้ายที่สุดพลังของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นั้นแข็งแกร่งเกินสงสัยหากกองทัพที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่ชูผลของการต่อสู้นั้นอาจจะแตกต่างออกไปมาก นอกจากนี้พระราชวังว่างเปล่าจะแจกจ่ายกฎในอนาคตใครก็ตามจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่ลงมายังอาณาจักรดั้งเดิมและเลยกฎเหล่านี้โปรดทำหน้าที่เตือนสติพวกเขา เจ้าหญิงตงหวงกล่าวต่อว่าเมื่อทางเดินถูกเปิดออกอาณาจักรดั้งเดิมอยู่ในความสับสนวุ่นวายกับกองกำลังทั้งหมดที่คอยจับตาดูโอกาสของพวกเขาในฐานะอาณาเขตของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เจ้าควรพยายามมาอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องและรักษาระเบียบของอาณาจักรดั้งเดิม ตระกูลเจียนปกป้องสำนักเทียนเฉินในปีนี้ทำตามที่เราได้รับคำสั่งและเราได้ฝึกฝนคนดีๆสำหรับอาณาจักรดั้งเดิมเมื่ออาณาจักรดั้งเดิมไม่มั่นคงสำนักเทียนเฉินจะเป็นผู้นำในการฟื้นฟูระเบียบ นอกเหนือจากการฝึกฝนเราจะเรียกผู้ฝึกฝนจากทุกด้านเพื่อปกป้องอาณาจักรดั้งเดิมด้วยกันหัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินกล่าว หลายคนมองมาที่เขาอีกครั้งพวกเขาดูเหมือนจะค่อนข้างตื่นเต้นในวันนี้ดูเหมือนว่าเขาแทบรอไม่ไหวที่จะอวดความดีของเขาเพื่อที่เขาจะได้รับอนุญาตให้กลับไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ อาณาเขตบางแห่งต้องการมาที่อาณาจักรดั้งเดิมแต่พวกเขาต้องการกลับไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แน่นอนว่าอาณาเขตเหล่านั้นที่ต้องการมาที่อาณาจักรดั้งเดิมเพียงต้องการอยู่ชั่วขณะไม่ได้ปักหลักอยู่ที่นั่นในระยะยาว ทุกสิ่งที่ตระกูลเจียนทำพระราชวังตระหนักดีเจ้าหญิงตงหวงกล่าว องค์หญิงข้ามีอีกหนึ่งเรื่องจะรายงานในขณะนี้ไกทรงเดินออกไปโดยโค้งคำนับด้วยมือทั้งสองข้างของเขาด้วยกัน ว่ามา ก่อนหน้านี้ในการต่อสู้ที่ทะเลแห่งเส้นทางเย่ฟู่เทียนได้รับการช่วยเหลือจากเหมยติงแม่ทัพปีศาจจากโลกปีศาจ ต่อมาเขาถูกส่งกลับไปยังอาณาจักรอาณาสวรรค์โดยไม่ได้รับอันตรายข้ารู้สึกว่าเย่ฟู่เทียนอาจมีความสัมพันธ์กับโลกปีศาจผู้คนจำนวนมากอยู่ที่นั่นในเวลานั้นและเห็นด้วยตัวเองไกทรงกล่าว ถูกต้องเหมยติงพาเย่ฟู่เทียนจากทะเลแห่งเส้นทางผู้ฝึกตนจากตระกูลเฉินกล่าวเสริม ตอนนี้ภายใต้กฎที่เจ้าหญิงตงหวงกำหนดขึ้นการฆ่าเย่ฟู่เทียนยิ่งยากขึ้นไปอีกดังนั้นจึงคุ้มค่าที่จะลองดูว่าพวกเขาสามารถกำจัดหนามนี้ที่อยู่เคียงข้างพวกเขาด้วยวิธีอื่นได้หรือไม่ เจ้าหญิงตงหวงมองที่เย่ฟู่เทียนขณะที่ผมยาวสีดำของเธอปลิวไสวไปตามสายลมเปล่งประกายความงามอันสูงส่ง เธอไม่ได้พูดราวกับว่าเธอกำลังรอให้เย่ฟู่เทียนอธิบาย เย่ฟู่เทียนมองมาที่เธอและไม่พูดอะไรสายตาที่เย็นชาและห่างเหินในดวงตาของเธอทำให้เกิดความวุ่นวายในใจของเขาลึกลงไปข้างในเขาสัมผัสได้ถึงความปรารถนาที่จะแข่งขันกับเธอ จะไม่อธิบายหน่อยหรือเจ้าหญิงตงหวงถาม เมติงพาข้าออกจากทะเลแห่งเส้นทางข้าไม่สามารถอธิบายได้เย่ฟู่เทียนตอบ ส่วนที่เหลือข้าเชื่อว่าเจ้าหญิงจะเป็นผู้ตัดสินในเรื่องนั้นในเมื่อมีคนบอกว่ามีคนมากมายอยู่ที่นั่นและทุกคนได้เห็นแล้วทำไมข้าจะกลับมาถ้าข้าสมรู้ร่วมคิดกับโลกมาร สิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดดูเหมือนมีเหตุผลเพียงพอ ถ้าอย่างนั้นทำไมเหมยติงถึงช่วยเจ้าและส่งคนที่มีความสามารถไร้ขอบเขตกลับไปที่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ไกซงยังคงถามต่อไป บางทีเหมยติงจากโลกปีศาจนั้นไว้ใจได้และหวงพรสวรรค์มากกว่าไกซงที่ชอบเย่ฟู่เทียนตอบว่าข้าก็คิดว่ามันน่าหัวเราะเหมือนกันเผ่าพันธุ์ของเจ้ามาเพื่อรบกวนอาณาจักรระหว่างเปล่าและต้องการจะฆ่าข้าแต่แม่ทัพปีศาจแห่งโลกปีศาจมาช่วยข้ามันค่อนข้างแดกดัน องค์หญิงเป็นการรอบคอบที่จะตรวจสอบบางทีเขาอาจจะกำลังซ่อนอะไรบางอย่างอยู่เฉินเกาแห่งตระกูลเฉินกล่าวในเวลานี้เสียงสงบของเขาช่างน่ากลัวหากมีการสอบสวนเย่ฟู่เทียนต้องถูกจับก่อน แต่การทำเช่นนี้จะทำให้เกิดความแตกแยกระหว่างทั้งสองฝ่ายการตรวจสอบความเป็นส่วนตัวของเหรินหวงในลักษณะดังกล่าวไม่ใช่วิธีที่ดีในการตรวจสอบความภักดีของผู้อื่นถ้าเจ้าหญิงตงหวงทำอย่างนั้นแสดงว่าอนาคตของเย่ฟู่เทียนสิ้นสุดลงอย่างแน่นอน นั่นคือเหตุผลที่พวกเขากล่าวหาเย่ฟู่เทียนว่าสมรู้ร่วมคิดกับโลกปีศาจ บางครั้งความสงสัยก็เพียงพอที่จะทำลายบุคคล ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหญิงจะจัดการกับสถานการณ์อย่างไร ในสุสานเจ้าได้รับมรดกของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่เจ้าหญิงตงหวงถามเย่ฟู่เทียนแต่มันเป็นเรื่องที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงซึ่งทำให้ผู้ฝึกตนหลายคนประหลาดใจจากอาณาจักรทองคำศักดิ์สิทธิ์และตระกูลเฉิน ตามที่คาดไว้เจ้าหญิงรู้เรื่องนี้แล้วและหากเธอใส่ใจมากพอที่จะดูแลเย่ฟู่เทียนก็คงจะยากสำหรับพวกเขาที่จะมีโอกาสกำจัดเขาอีกครั้ง ใช่ข้ามีโอกาสในสุสานของเหล่าทวยเทพบรรพบุรุษส่งเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของเราลงมาให้ข้าเย่ฟู่เทียนกล่าวต่อแม้แต่ในสมบัติของพระเจ้าดูเหมือนข้าเคยเห็นสุสานของเหล่าทวยเทพ เจ้าหญิงตงหวงพยักหน้าเล็กน้อยดวงตาที่สวยงามของเธอสำรวจฝูงชนและกล่าวว่าหากโลกปีศาจต้องการต่อสู้กับข้าเพื่อเขาสิ่งที่โลกปีศาจสามารถทำได้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จะทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนข้าเชื่อเขา เจ้าหญิงไกทรงตกตะลึงดูเหมือนว่าเจ้าหญิงมีใจที่จะทนุถนอมความสามารถนี้ซึ่งทำให้พวกเขาประทับใจ เพียงพอเจ้าหญิงตงหวงขัดจังหวะไกซงและกล่าวว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีผู้ฝึกตนที่มีความสามารถกลุ่มหนึ่งในอาณาจักรดั้งเดิมตอนนี้เวลากำลังเปลี่ยนไปทุกคนจากทุกกองกำลังควรฝึกฝนให้หนักขึ้นเพื่อที่ทุกท่านจะได้มีโอกาสเดินทางไปยังอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ แน่นอนผู้คนพยักหน้าขณะที่หัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินพูดอีกครั้งเจ้าหญิงเจียชิงจูผู้สืบสกุลของข้าจากสำนักเทียนเฉินก็เก็บเกี่ยวผลจากสุสานของเหล่าทวยเทพเช่นกัน เขาและเย่ฟู่เทียนเป็นคนสองคนที่เปิดประตูสุดท้ายของสุสานของเหล่าทวยเทพด้วยกันและเขาได้เห็นสมบัติของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่พรสวรรค์ของเขาก็น่าพอใจเช่นกัน ตอนนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเหรินหวงด้วยกงล้อสกัดสิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบและได้ศึกษาและอ่านตำราทั้งหมดที่อยู่ในสำนักเทียนเฉินไม่มีอะไรมากที่จะสอนเขาที่สำนัก ข้าไม่อยากให้เขาชะงักณที่นี้ข้าจึงขอให้เจ้าหญิงช่วยจัดตำแหน่งให้เขาไม่ว่าในฐานะผู้พิทักษ์หรือคนรับใช้เพื่อจะได้เห็นความรุ่งโรจน์ของผู้ฝึกตนชั้นยอดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของเขา ทุกคนตะลึงเมื่อได้ยินเรื่องนี้จากนั้นพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมหัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินในฐานะหนึ่งในบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดใน 3,000 ดินแดนแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ได้รับการเยินยอบ่อยครั้งในวันนี้ ปรากฏว่าเขาทำเพื่อลูกหลานของเขา การตระหนักรู้นี้ทำให้คนอื่นๆรู้สึกเห็นใจเขา ตระกูลเจียนซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นกองกำลังสำคัญในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถูกเนรเทศไปยังสำนักเทียนเฉิน ตอนนี้ตระกูลต้องตั้งความหวังไว้ที่เจียนชิงจูเพื่อส่งเขาออกไปและติดตามเจ้าหญิงตงหวงเพื่อฝึกฝนแม้จะเป็นแค่คนรับใช้แต่ก็มีโอกาสที่ดีรอเขาอยู่ถ้าเขาแสดงออกมาด้วยความยอดเยี่ยม เจียนชิงจูก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่สำนักเทียนเฉินและหลายคนมองมาที่เขานี่คือคนที่เป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลที่โดดเด่นที่สุดของสำนักเทียนเฉินอย่างไรก็ตามในเวลานี้เขาไม่ได้แสดงความรุ่งโรจน์เต็มที่เพียงเพราะมีเย่ฟู่เทียนคนเดียวจากอาณาจักรอาณาสวรรค์ แต่ในความเป็นจริงเจียนชิงจูถูกลือกันว่ามีพรสวรรค์อย่างมากแน่นอนว่าเป็นอัจฉริยะที่ไม่ธรรมดาในสิทธิ์ของเขาเอง มิฉะนั้นหัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินจะไม่กล้าแนะนำให้เขารู้จักกับเจ้าหญิงตงหวง ข้าไม่ต้องการใครอีกแล้วเจ้าหญิงตงหวงเหลือบมองอีกคนและปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมา หัวหน้าสำนักของสำนักเทียนเฉินไม่ได้ถูกขัดขวางในขณะที่เขาก้มศีรษะแทนโดยกล่าวว่าข้ารู้ว่าเจ้าหญิงได้รับการปกป้องโดยแม่ทัพศักดิ์สิทธิ์แต่เจียชิงจูจะต้องมีโอกาสรับใช้เจ้าหญิงในอนาคตหน้าที่ใดๆจะเหมาะกับเขาในตอนนี้ องค์หญิงตงหวงเงียบไปครู่หนึ่งแต่ในขณะนั้นหลายคนเงยหน้าขึ้นและมองไปในระยะไกลบรรดาผู้ที่ยืนอยู่ข้างหลังองค์หญิงตงหวงขมวดคิ้วและทันใดนั้นดวงตาของพวกเขาก็เย็นชาอย่างยิ่งเมื่อพวกเขามองดูสถานที่อันไกลโพ้น ท้องฟ้าเปลี่ยนสีทันใดและโลกก็มืดลงและมืดลงราวกับว่าความมืดได้ลงมาและปกคลุมพื้นที่ ผู้ฝึกฝนทั้งหมดจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ให้ความสนใจที่นั่นวันนี้เจ้าหญิงตงหวงได้เรียกผู้ฝึกตนจาก9อาณาจักรมายังพระราชวังว่างเปล่าเป็นการส่วนตัวหากใครกล้าสร้างปัญหาก็มีเพียงกองกำลังที่มีระดับเท่ากันเท่านั้น โลกปีศาจไม่ควรกล้า ตอนนี้ในอาณาจักรดั้งเดิมดูเหมือนว่าความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือราชสำนักกนึกลับที่ตอนนี้อยู่ในการควบคุมของอาณาจักรดินแดนลึกลับ ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าหญิงตงหวงจะมายังดินแดนแห่งความว่างเปล่าดังนั้นข้าจึงไม่มีเวลาต้อนรับเสียงหนึ่งดังมาจากความมืดในท้องฟ้าที่มืดมิดแสงสว่างก็ค่อยๆถูกระงับแต่ในขณะนั้นจู่ๆร่างบางกลุ่มก็ลอยขึ้นไปในอากาศถูกระงับในท้องฟ้า แสงศักดิ์สิทธิ์ที่ลุกโชติช่วงอย่างมากก็พลิบานจากพวกเขาความมืดดูเหมือนจะถูกขับออกไปทีละเล็กทีละน้อยในทันทีและแสงเหนือพระราชวังว่างเปล่าก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง จึงได้เห็นภาพอันน่าตื่นตาอยู่เบื้องหน้าพวกเขาท้องฟ้าถูกแบ่งออกเป็นสองด้านหนึ่งสว่างและอีกด้านมืดมีความโดดเด่นชัดเจน ในโลกที่มืดมิดนั้นร่างที่มืดมิดปรากฏขึ้นราวกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่โผล่ออกมาจากความมืดทันใดนั้นมีบรรยากาศที่หดหู่ใจมากที่ล้อมรอบพระราชวังว่างเปล่า เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆอีกหลายคนมองไปที่กองทัพแห่งความมืดที่ยิ่งใหญ่ประหลาดใจเล็กน้อยครั้งนี้มีกองทหารที่ใหญ่กว่ากองทหารที่เดินเข้าไปในอาณาจักรอาณาสวรรค์ในคราวที่แล้วมาก ครั้งที่แล้วเมื่อกองทัพแห่งความมืดอันยิ่งใหญ่ได้ไปที่สำนักไม่นานหลังจากที่พวกเขาเข้าควบคุมอาณาจักรดินแดนเร้นลับและมีคนจำนวนไม่มากที่มายังโลกเบื้องล่าง กองทัพที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาในตอนนี้แข็งแกร่งกว่ามากสันนิษฐานได้ว่าเนื่องจากอาณาจักรทั้งหมดถูกพัวพันด้วยความวุ่นวายในช่วงเวลานี้ดินแดนเร้นลับก็ไม่ได้อยู่นิ่งเช่นกัน